เรื่องย่อละครทางเสือผ่าน เรื่องราวของการอดีตสมาชิกหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ที่ลาออกกลับมาทำไร่ที่ตำบลห้วยเสือร้อง การและเกรียงเกิดไปเป็นพยานรู้เห็นการปล้นและฆ่าอย่างโหดเหี้ยมของเสืออินเข้า การและเกรียงจึงได้มาแจ้งความกับกำนันเหิมกำนันประจำตำบลห้วยเสือร้องทำให้เสืออินไม่พอใจสั่งฆ่าทุกคนในครอบครัวของการ ระหว่างที่ตากล้องและแก้วน้องสาวคนเล็กอยู่บ้านเสืออินและพวกได้บุกฆ่าตากล้องและแก้วจนตายอย่างเลือดเย็นการเกรียงและไกรจึงได้ลุกขึ้นสู้กับเสืออินโดยได้รับความช่วยเหลือจากสารพีพยาบาลอนามัยซึ่งเป็นลูกสาวของกำนันเหิมและเป็นน้องสาวของหานเจ้าของบริษัทเงินกู้และผู้มีอิทธิพลศัตรูคู่อาฆาตของสามพี่น้องและอังกาบซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของเฒ่าแก่บุญทองเฒ่าแก่ประจำตำบลรวมถึงหมวดยิ่งศักดิ์นายตำรวจหนุ่มที่ถูกส่งมาสืบข่าวคดีเสืออินขณะเดียวกันกับที่วารีผู้ที่ย้ายมาตำบลห้วยเสือร้องพร้อมลุงชัยเพื่อที่จะแก้แค้นในครอบครัวของเธอลุงชัยปลูกฝังวารีมาตลอดว่าคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเธอคือตากล้องหรือเสือกล้องวารีอยู่ในเหตุการณ์ที่การเกรียงไกรกลับมาพบศพของตากล้องและแก้วทำให้วารีเห็นใจและถอดใจที่จะแก้แค้นแต่ลุงชัยยังคงย้ำเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้วารียังคงต้องทำตามแผนที่จะแก้แค้นครอบครัวของก้องต่อไปเกตหนึ่งในลูกน้องบริษัทเงินกู้ของหานก็ได้เข้ามาช่วยเหลือสามพี่น้องเพราะเกตเกิดไปรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเสืออินคือใครเสืออินข่มขู่เกตและจับจำเรียงแฟนของเกตมาเป็นตัวประกันบังคับให้เกตยิงไกรเกตนำเรื่องไปบอกหมวดยิ่งศักดิ์ทั้งสองซ้อนแผนให้เสืออินโดนล้อมจับเมื่อเสืออินรู้เข้าจึงโกรธฆ่าจำเรียงและเกตทิ้งการถูกไล่ล่าจากบรรดาลูกสมุนของเสืออินการทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเกรียงและไกรในขณะเดียวกันกับที่เสืออินทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำลายครอบครัวของการพร้อมกับความรักของการกับวารีที่งอกเงยขึ้นเรื่อยๆการต่อสู้ในครั้งนี้มีชีวิตเป็นเดิมพันความรักของการกับวารีจะลงเอยอย่างไรและจะกระชากหน้ากากของเสืออินเพื่อแก้แค้นให้พ่อและน้องได้หรือไม่ติดตามชมละครทางเสือผ่านได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.นะคะเริ่มระเบิดความมันตอนแรกวันศุกร์ที่ 15 มกราคมนี้ค่ะทางช่อง 7 HD กด 35 นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไปค่ะ และเวลาอัปโหลดคลิปใหม่มา กระดิ่งจะได้แจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ